หลายคนยังต้องใช้บริการรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างในการเดินทาง ซึ่งคุณสามารถลดความเสี่ยงในการติดเชื้อหรือแพร่เชื้อได้ โดยทำตามข้อควรระวังดังนี้ 1. หากคุณมีอาการไข้ ไอ จาม มีน้ำมูก ควรงดเดินทางออกนอกบ้าน 2. ใช้เวลาในการคอยสักนิดเพื่อให้ผู้ขับขี่ได้มีเวลาทำความสะอาด 3. เว้นระยะห่างในการยืนรอต่อคิวขึ้นรถอย่างน้อย 2 เมตร 4. สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา และเตรียมหมวกกันน็อกส่วนตัวมาเอง 5. ควรพกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวอยู่เสมอ และล้างมือทุกครั้งเมื่อต้องสัมผัสเบาะนั่ง หรือที่จับผู้โดยสาร 6. ควรนั่งซ้อนท้ายแบบหันข้าง และจับที่ยึดบริเวณด้านหลังรถให้แน่น มาร่วมมือกันเว้นระยะห่าง สร้างระยะปลอดภัย เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ด้วยกันนะครับ